ตอนนี้นะครับ พามาที่ หุบเขาโอวาคุดานิ เป็นบ่อน้ำแร่กำมะถันนะครับ ก็คนเขาก็เอาไข่มาต้มกัน เดินมาเหนื่อยกัน แล้วก็ ไข่ต้ม ลงไปในบ่อนี้นะครับมันจะเป็นไข่สีดำ นี่นะครับ หุบเขาโอวาคุดานิหรือ หุบเขานรกนะครับ กลิ่นกำมะถันจะแรงมาก คนก็จะ เป็นบ่อกำมะถันนะ ก็เรียกว่าหุบเขานรก คนก็เอาไข่มาต้มกัน ไข่เปลือกไข่ก็จะกลายเป็นสีดำ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน
เรามาถึงน้ำพุร้อนแล้วนะคะ
ก็มันก็จะมีหลายบ่อเลย หุบเขาโอวาคุดานิก็ เดินขึ้นมาก็ เหนื่อย ใช้ได้ คนก็มาเยอะเหมือนกัน โอเคไว้เจอกัน ว่าเราจะไปทำอะไร